ว่า
พี่เบนอย่าใช้ฟิลเตอร์เยอะได้ไหม
อุ้ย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 ฟิลเตอร์ไม่มีฟิลเตอร์ไม่มี เกือบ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 ตาย
ไปทำอะไรมาร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงมา
พี่โดนบล็อกอะยูโร
โอ้
TikTok
เอาทำไมอ่ะ
พี่ให้ทุกคนดูจากที่ยูโรโดนตบ
พี่บี
โดนพิงพลอยตบแล้วก็บอกมันเป็นความรุนแรง
เออ ใช่
แล้วพี่ก็เลยส่ง
เพื่อนอยู่
เหนื่อยเหนื่อย เมื่อกี้ไป
น้องบอก อะไรนะน้องไม่อ่าน
ร้องเพลงใน TikTok มา
เลยทำไมไม่อ่านเขา
เกือบชั่วโมง ฮะ
ทำไมไม่อ่านคอมเมนต์เขาเขาชื่อน้องป๋อจากลำปางเขารักโลมาก
โอ้โหพี่คอมเมนต์มันรัวมากจริงๆผมอ่านได้เท่าที่ผมอ่าน
น้องป๋อได้
สุดยอดแล้วเขาอ่านสุดยอดแล้วเนี่ยพี่ยูพรุ่งนี้กองพี่ยกนะ
เอาเหรอ
ฝนตก พี่หมูก็ยก
โอเค
น่ารักนะพี่ยูน่ารักนะ
น่ารักครับน้องแตงโม
ทำไมฉันเขิน
ไม่เป็นไร เขินยูโรเหรอ
ใช่เนี่ย
ฮะ
ฟิตเนสโอ้เสียงหัก
อ้าว แอนนากึกไปซะแล้วแอนนากึก
แอน
สู่ขิ
เออ
นากึก
ตผมเข้ามาแล้วแอนนากึกสู่ขิตไปเลย
ไม่สู่ขิตเดี๋ยวมาเพราะว่าน่าจะไม่เติมตังค์
อืม
ต่ออีกแล้ว
พี่ยูแล้วเราจะเจอกันยังไงอ่ะไม่มาพรุ่งนี้กองยกอ่ะ
อ้าวเห็นวันอาทิตย์นัดนี่ใช่ไหม
เออใช่เธอว่างเหรอ
ก็ว่างทุกวันอยู่แล้ว
อะไรที่ เป็นเพิ่ง
โอ้
ไม่เป็นไรวันที่แล้วโหเสียดายพรุ่งนี้กะให้ยูโรไปที่กองสักหน่อยทีมงานทีมฟงทีมไฟโคตรคิดถึงเลย
อืม
อุตส่าห์บอกว่า
ใช่
โอ้ย
แล้วก็ยกเลยอ่ะเสียใจ
แล้วยกกี่วัน ยกหมดเลยเหรอ
ยกวันเดียว ไม่เพราะพรุ่งนี้จริงๆอะถ่าย
เดี๋ยวไป
วันไงถ่ายที่สวนแล้วกลัวฝนตก
อ้าวไหนว่าถ่ายสตูดิโอ
ก็เปลี่ยนอีก
เปลี่ยน เอา อะไรคะคุณยูโร
มันปากอะไรผมไม่ได้หลุดก็เขาถามว่าแฟนในละครไปไหน
เออแล้วคุณก็ หลุด
ก็แฟนในละครก็เออก็ชนพรรษาไง
มีคนส่งคลิปมาให้ดูด้วยว่ายูโรหลุดพี่บียูโรหลุดหลุดอะไรวะเลยเข้าไปดูอ๋อ
นี่
หลุดเก่ง
เออ
เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ผมไม่ได้หลุดตอนนี้แอนนาหลุดเก่ง
ไม่ตังช่วยบริจาคเงินซื้อเน็ตหน้าหน่อยได้ไหม
เออ
คุณโก้เขาทักทายคิดถึงยูโรใหญ่เลยคุณโก้อะ
ไหนคุณโก้
แอนนา ซื้อเน็ตให้ไหม ว่า
อ่ะนี่ไงเขาเขียนชื่อเพลงมาไง เนื้อเพลงเนื้อเพลง
นี่เพลงมัน นี่เพลงแต่
หืม <laughs>
พอแล้ว
สัญญา ยูโรพี่สัญญากับยูโรเลยว่าเพลงนี้จะโผล่มาให้ยูโรเห็นในฉากอีก
โอเคสามทั้งสามตอนเลยปะ
ไม่บอก
ไม่ได้ไม่
ไม่บอกเลย
ไม่บอกไม่บอก
แต่แน่ๆเพลงเนี้ยมันมาอีกแล้ว
อื
มัน
ม
โต
โอ้ยส้มจี๊ด
ฟิลเตอร์เยอะมาก
แต่ส้มจี๊ดเขายังเคืองอยู่ที่ว่าฉันตัดฉากที่เขากอดยูโรออกอ่ะ
ใช่แต่ว่าไปยึดมาแล้วเดี๋ยวจะโพสต์นะเพื่อน
ตัดออกทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเ
เออ
อ๋อ เขาเลือกใคร
ขาเลือกตา
เวลามันเกินก็เลยต้องจำเป็นต้องเลือกก็เลยแบบเลือกแพลวแล้วกัน
ระหว่างส้มจี๊ดก็น่าจะรู้นะระหว่างมณีสุดากอดกับส้มจี๊ดกอด เออคนตัดก็ต้องเลือกอะไรอ่ะ
ก็ส้มจี๊ดอ่ะเพื่อน
ฉากนั้นมีด้วยนะ มีพิงพลอยด้วยนะ
เขาตัดพิงพลอยด้วย
เออ ตัดพิงพลอยออก
พิงพลอยอยู่ฉาก ก็ไอฉากที่มา
ให้เอาส้มจี๊ดเข้าอย่างนี้เหรอ
บ้านอ่ะเออ
ตัดส้มจี๊ดเดินประคองแล้วก็เอาไหล่ซบกระสะออกหมันไส้ก็เลยตัดทิ้งเลยแล้วก็พิงพลอยก็เลยโดนพ่วงไปด้วย
ใช่
พี่พาแพรมาบอกว่าฮัลโหลฮัลโหลทุกคน
เพื่อนแพ้
จริงเหรอ
พิงพลอยมาค่ะ
ไหนอ่ะ
ไหนไม่เห็นมีเลย
นี่ใครพิมพ์มา
ไหนวะ
ไม่เห็นเลย พิง
ไม่มาแต่ว่ามีคอมเมนต์พิมพ์มา
ไอ้มัน ยุงกัดอยู่ตอน
ไม่มี เลยว่าพิงดู
เดี๋ยวโทรไปแป๊บนึงนะโทรไปหาไอ้จิ๊บนึงขอให้เพิ่ม5 จอ
5 จอเออผมไปหามาร์คสกัเบิร์ก
โทรหาไอจีเหรอ
นี่เหรอพี่ยูโรให้หมวกผมเหรอครับคนนี้เหรอ
ไหนเดี๋ยวขอดูหน้าหน่อย ไหนวะ
พื้นหลังสีชมพูเนี่ยใส่เสื้อสีเหลืองปะ
ต้ม เสื้อเหลืองๆใช่ใช่น้องป๋อเขาปลื้มปิติมากนี่เขายังดูย้อนหลังอยู่เลยนะตอนเนี้ย
เขาเปิดดูอยู่ตลอดเวลาเลยเขาไม่เปิดทีวีมา 2 ปีแล้ว
น้องปอ น้องปอพิมพ์ น้องปอพิมพ์หาพี่บีหรือพี่เบนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ให้เลย
ส่งหมวก
น้องปอ
เซ็นให้ไหม
หุย
ใช่เหม็นด้วย เหม็นเหม็นเหม็นใช้ได้เลยอะ
หูยใจดีอ่ะ ขายพี่ได้ไหม
ฮะมันเหม็นนะ
พี่ก็มียูโร
ขอบอุ๊ยไม่ได้เอามา
เออ
ขอประมูลได้ไหม
ของคุณอ่ะ
อ๋อทักมาทักหาพี่บีก็ได้
ตั้งแต่พี่บีเลยครับ น้องป๋อ
ขับรถเอา เทพ
ทำไมอยู่ปากแดงจัง เพราะว่าฟิลเตอร์
สุขภาพ
ถ้าก่อนไลฟ์มันจะตั้งได้ แต่ถ้าสมมติว่ามาแจมคนอื่น ฟิลเตอร์มันจะ100%เต็มครับ ปากก็จะแดงแบบ100%นะฮะ
ใช่มันต้องแดงยอดอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาต้องปากแดงผู้ชาย Korea ไง Korea
ใช่
อืม
ผู้ชาย จีนซีรีส์เกาหลีปากแดงทุกคน
อืม
อยากได้หมวกเห็นไหมยูโรทีนี้มีแต่คนอยากได้หมวกเลย
อ้าวก็มีอันเดียวอ่ะขอโทษทีครับ
เล่น
ผมมี
เล่นเกมเล่น
อันเดียวใคร อยากได้ไปเล่นเกมอีกนะครับ
เหมือนใจ เหมือนใจเดียวที่ให้พิงพลอยหรือเปล่า
อะไรนะ โอเค
นะ
งั้นเดี๋ยวผม ไปก่อนนะครับ
เดี๋ยว
<laughs>
พักผ่อนพักผ่อน
ไปนอนได้แล้วพักผ่อนพักผ่อน พี่
โอเค
นี่ไง
ยูอ่ะ
ครับ
เราปูเตียง กันปูเตียงไว้ให้แล้วนะมาเร็ว
หืม
คือแล้วพี่เบน
ปูเตียงไว้ให้
ให้พี่ยูไปนอนก่อนพรุ่งนี้
โอเคเดี๋ยว
ต้องตื่น
น้อง
ก่อน
น้องป๋ออะไรอ่ะ น้องป๋ออ่ะ เดี๋ยวพี่บี จัดการให้หน่อยเด้อเดี๋ยวผมส่งไป
เดี๋ยว ตามหาพี่ได้เลยพี่อยู่ เกษตรศาสตร์
เอ๊ะ
โอเคโอเคครับบ๊ายบายครับ
โอเคพี่ยู เจอกันบ๊ายบาย
ทำไม บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายคุณเบนบ๊ายบายคุณบีบ๊ายบายคุณแอนนานะจ๊ะ
ไป
บายบาย
ค่ะ
บ๊ายบายทุกคนครับ
ครับ เห็นไหมอยู่ๆน้อง
ทำไม
มีคนถามมาว่าเนี่ยยูโรกับพิงพลอยในกองอ่ะเขากุ๊กกิ๊กกันไหม
ติน ค่ะ
อุ๊ย บอก
ให้สีหน้านี้แทนคำตอบ
พี่หมูหลอกพี่บีบอกว่าพี่หมูหลอก
อย่างนี้
ต้องพูดความจริงนะคะยูพิง
โอ้ นี่ acting ใหญ่หลายรอบมากเลยนะโอ้
คืออุปุ
มีแต่คนให้เมายูพิงอ่ะ
อุปุ
อุ๊ย พูดได้เหรอ
ส้มจีเธอจะเมายูพิงไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะเกรงใจเพื่อน
เกรงใจเพื่อนอ่ะ แต่ว่าแบบเขาถามว่าน้องเขาแบบกุ๊กกิ๊กยุกยิกกันไหมอ่ะ
เอาเราใช้สายตาได้ไหมเราใช้หน้าเราเป็นตัว
เออเราใช้สายตามองพร้อมกันแล้วกันเนาะเขาจะได้รู้ว่าคนกองเป็นยังไงหนึ่งสองสาม
อ่า เออ หนึ่งสองสาม
อืมอืม หรือว่าพี่บอมนอนแล้วเหรอหรือว่าคนอื่นเขานอนกันแล้วน้องพิงพลอยล่ะ
ไม่ง่วงเลย
พิงพลอยออกกองเขาใหญ่ไม่รู้หลับมาบนรถหรือเปล่า
โอ้
อ่ะออกไปอีกแล้ว
อ้าวพี่หมูออก
เอาใหม่เอาใหม่
แต่มันสาวเก่งเกินอุ้ยแต่เก่งจริง น้องพิงพลอยเล่นน่ารักมากเล่นเก่งมาก ไม่เจอน้องเลยเพื่อนรอบหน้า ไลฟ์กันชวนหน่อยดิ
ก็วันนี้นะวันนี้นางบอกเน็ตไม่ดีถามไปแล้วนางอยู่เขาใหญ่
อ๋อ
คอมเมนต์กันมาเรื่อยๆเลยอะ
ใช่ งาน meeting ต้องพา
คุณก็
นะคะ
ค่ะ
มีแค่สมชายกับส้มจี๊ดที่ว่าง
ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่ามีคนดู งาน meeting ถึง1 ถึง 5อะไรวะถึง1 ถึง 500คนหรือ1,000คนจะจัด แต่มันจะมีคนไปหรือเปล่านี่แหละ
โห เดี๋ยวปิดไอ้นี่เลี้ยงเลยนะ
มี
ปิดที่นี่เลี้ยงทอง
ฮะ
Challenger 1
โอ้โห
อ
ราชมัง
เรื่อง
ืม
เลยไหมราชมัง
เราน่าทำทัวร์นี่เนอะทัวร์ไปดูเรือลำนั้นน่ะฉากเรือในตำนาน
เออเออเออใช่ใช่ใช่ทุกคนพี่เบนอ่ะพี่เบนอ่ะเขาทำ location ใครอยากไปดูเรือไปถ่ายรูปกับเรือลำนั้นน่ะติดต่อไปหาพี่เบนนะคะเดี๋ยวเขาจะทำทัวร์อะไรนะทัวร์ ถ่ายรูปกับเรือประมง
ทัวร์ถ่าย
ตามรอยสัตว์ชั่ว
ลำนั้น
งาน
คืน
ใช่แอดน่าดูหรือเปล่ายูพิงเขาได้กันบนเรือนะ
ได้ดูหรือเปล่าว่าแพรฉากบนเรือได้ดูหรือเปล่า
แพรดูทุกตอนบอกเลย
หนูดูหนูดูหนูดู
นั่นพี่เบนเขา
อยากกิน
จริงหนูก็
จะทำทัวร์
น้ำปล
ดู
นะ
า
ว่าใครอยากไปถ่ายรูปคู่กับเรือลำนั้นหรือเปล่า
เอาจริงๆคือมันคือเกาะที่ไหนอยากรู้มากเลยอ่ะ
เกาะเพื่อมันเป็นแบบมันเป็นชายหาดอยู่ตรงประจวบนู้น
มันเกาะนมมันอยู่ตรงนมสาวปะเกาะนั้นนะ
เออหาด เขาก็ถ่ายกันบ่อยอยู่นะ แต่มันดี ไง
ซีนนั้นคือแบบ ยูโรกล้ามมา
อยากได้ลายเซ็นพี่เบนค่ะ
ฉากจูบนี่รวมแบบจุ๊บหอมแก้มไหมหรือจูบแบบจูบจุ๊บจุ๊บจูบปาก
เอาแต่จูบพอเพราะหอมแก้มมันมีหอมแก้มอยู่แค่ฉากเดียวเองที่เหลือก็จูบหมด
จูบเยอะมากอ่ะหนึ่งฉากอะต่อหน้าซินแน่ๆแล้วหนึ่งฉาก
เออใช่นั่นคือจูบแรกนะต่อหน้าซินอะ
ใช่
นั่นจูบแรก
นั่น
หนูบอก
เลยนะ
จูบแรก ซึ่งเป็นจูบแรกของการถ่ายด้วยปะ
ซินไม่น่ากลัวหรอก
อะไรนะ
เป็นจูบแรกของการถ่ายด้วยป่ะพี่บีจูบแรกเลยอะ
ใช่ มันเป็นจูบแรกของเรื่องเลยด้วย
ของ พี่
ใช่
ด้วย
อืม ใช่ พี่ใบให้เลย
เดี๋ยวเพื่อเอา ใครส่งรูปมาเดี๋ยวตัดหน้าไปแปะหน้าพิง
20ฉากขึ้น
23 ขึ้น
ให้ เออ
23ขึ้นฉากจูบ
เดี๋ยวใครเอาส่ง
แต่คือฉากจูบฉากเป็นฉากแรกอะ
รูป เดี๋ยว
ยาวนานมากเลยนะ
เออ
เพื่อไปตัด
ไม่
แต่งงานไหมพี่โสด
นี่เรามีอันนี้ด้วยแหละ
อุ้ยอะไรอะ โอ้ยเป็นแบบโพลารอยด์น่ารักอะ
ทุกเหมือนมีแบบ
อุ้ยผู้ชายตอบว่ารักมากอ่ะอุ้ยสวยจริงเลยค่อนข้างมีเสน่ห์
สุดาขอบคุณค่ะ
โอ้คุณพี่ส้มจี๊ด
พี่หมูบอก 42จูบ
มียันนี่เขาบอกว่าแจกเลยแจกด้วยแจกอะไรอ่ะรูปนี้กินใจหนูอยากได้อันนี้หรอ
รูปครอบครัวรูปครอบครัวแจกรูป
เอออาแจก อ่ะแจก
ครอบครัว
แจกไม่ได้เพราะว่าสัญญากับไว้แล้วว่าจะแจกในงานนี้
เอาคุณโก้ดูตามยูโรมา
อ๋อ งั้นเอารูปนี้ไปแทน เดี๋ยว แป๊บนึง
รูปครอบครัวพร้อมลายเซ็น
เหมือนกัน เออเซ็นไป
ก็มีรูป
I don't know you
โพลารอยด์เราเยอะมากอ่ะ
really you are all beautiful. Oh, thank you. Meeting โอ้แต่ว่า meeting เมื่อไหร่อยากรู้จังเลยอ่ะ
ตอนนี้ยังเลยอ่ะมันรอ โควิดน่าจะซาซาก่อน
เพื่อ อ๋อคำถามสุดท้ายจะไปนอนแล้วพิงจะไลฟ์คู่ยูโรไหมอะไรประมาณเนี้ย
อุ้ย มีอยู่แล้วแหละแพรว่า
เขาก็เป็นอะไรกันเราก็
เออเดี๋ยวเขาก็ดู
มองบน
โอ้ บอก ใช้สายตาบอก
เพิ่งเห็น spoil ที่ช่องลงเมื่อกี้คงน้ำตาแตกอีกแน่เลย น้ำตา
ช่องลงตัว
ช่องลงอะไรอ่ะพี่ยังไม่ได้ดูเลย
ช่องลง spoil ตัวไหนไปอ่ะ ยูโรเสียงสองกับพิงพลอยชอบอ้อน